โอ้โห เก่งลูกเก่งนี่ <laughs> อือ นี่ สวัสดีค่ะ ช่องพังหางดีนะคะ เอาแลนแลนลูกแลน <laughs> เอาเป้าหมายของผมที่เก่าเวลาเดิมครับ ดูดู <laughs> เออ เน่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 อุ้ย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  อืม เอา เออ เออ สุดยอด สุดยอด <laughs> อ่ะสุดยอด สุดยอดเออเออเออระวังแม่เจ้าเหยียบเด้อ เออเออนั่น นั่น นั่น เมาแล้ว เมาแล้ว เออ อ่ะถูถูถู อ่ะเก่งเก่งเก่งลูกเก่ง เออ เออ โอ้แม่หางดี เอาสมใจเลยแมนบอ อ่าไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหน ไปไหน โอ้อย่าไปถูอย่าไปถู <coughs> โอ้โอ้โอ้ย อืม อืม ผมถูครับ ผมถู นั่น เออ เอา เอา เฮ็ดไป เอาเฮ็ดไป อืม แม่ก็ค้ำเอาค้ำ มันบ่หายเด้ มันบ่หายไปไสดอก เออ มันก็อยู่นั่นล่ะเดี๋ยวค้ำดีหลาย อืม อืม นั่น นั่น โอ้ย เจ้าคือเอาบ่บักจอบมากลหันใส่เลย
มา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 
อืม
เดี๋ยวไป
อืม
โอ้ย โอ้ยแม่อุ้ย โอ้ยแม่
ทำงาน ซอยกันทุกคน อืม อืม ผมอ่ะ ผมจ้องแล้ว อีพอพริก สิถมหลุม ที่มีน้ำผมเล่นครับ ถมแล้ว เอา เขาขวดเล่นทั้งแม่ทั้งลูกน่ะ เป็นหลุม ฝนตกมากก็มีน้ำ นิ่งแล้วผมอืม อืม เอา เอา เมาแล้วผมเมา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  เมาแล้วครับผมผมเมาแล้วครับดูดูดู <laughs> แม่ ไปใส่ไปใส่แลนนะอีพ่อใหญ่พริกแล้วเอาเอาเอา อืมอืมอืม อืม ซอยเหลนแล้วอีพ่อซอยเหลนดินแล้วเออ เอาเอาเอาบน <laughs> เอาบนลูกบนโอ้เก่งลูกเก่ง เออเอาบนลูกบนนั่น สุดยอดเลยครับ ว้าย เอาบนลูกบนเอาบนลูกบนแน่ อึอึ อึ ผมมวนเลยครับผมมวนแห้งพี่พ่อผมมวนแห้งเออเอาบนลูกบน เอาบนลูกบนนานเออเอา <laughs> เอา เอาเก่งเก่งลูกเก่งเก่งเอาเออเออเออเอาเอา โอ้ย เออดีว่ะดีว่ะ ผมดีว่ะโอ้ยปุดอะ เด็กเด็ก ทำตามใจตัวเองนะคะ ดูอึ เอายกลูกยกนาน อืม อืม เมื่อยแล้วว่ะ ผมนอนเล่นแล้วอีแม่ผมนอนเล่นเลย นั่นอืม อ่า เบิ่งหน้าเด้อ เห็นตาเห็นน้อยๆหนึ่งเด้อแม่แม่ เอฟ ซี ดูดู ว้าย อู้เอาบนลูกบน มิ่งบนมิ่ง โอ้ เก่งลูกเก่งเฮ้ย สุดยอดเลย ป่วนคักป่วนแน่เลยเจ้า <laughs> เอาเฮ็ดตามใจเจ้าของโลด อื้อ แม่ กับบ่สนดอกโอน เอาบนลูกบนเอาหัดบนลูกหัดบน นาน นานนานจะได้พาไป เล่นน้ำ จะได้ บนน้ำใส่เจ้าของ หัดบนไว้เด้อลูกเด้อเออ นาน อื้อ อื้อ จ้องแล้ว จ้องแล้วนั่นเห็นบ่ ไปรังแกพ่อใหญ่พริกอีกแล้วเฮ็ดหยังน้อนั่นน้อ อื้ออื้ออื้อ <laughs> อ่า อื้อ เอามวนเอามวนเอามวนเฮ้ย อื้ออื้อ ผมไปหาเลาะมาแล้วเด้อครับผู้บ่าวเลาะขาเลาะไปเลาะมาแล้ว ย่างออกกำลังกายมาแล้ว ผมก็มาเล่น ม่วนครับม่วนม่วนม่วน อ่า เมากับเมาอีหลีเนาะเจ้าเนาะ <laughs> เออเบิ่งเบิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเด้อเป่าไปแล้วเด้อเป่ารถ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 เป่า โอ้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 ออกมาลูกออกมา ออกมาลูกออกมาออกมาลูกออกมาเร็ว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  มิง ว้ายไปพังของอีกแล้ว รถสิล่ม ว่ายั่งดอกรถนี่แห้งตาห่างอยู่ มิงมิงมิง มิงครับ เบิ่งเบิ่งเป่า เอา ออกมาลูกออกมา เปก็ขาดย้อนเจ้าเด้ เปเห็นบ่ขาดแล้วนั่นได้ยกขึ้นไว้แล้วเห็นบ่ อืม มาทู มาลูกมามา เร็วเร็ว อ่ะสุดยอดเลยผมอ่ะ ป่วนสุดยอดเลย มามาออกมา เอาเออ มีแต่สีแดงแดง <laughs> แดงก็มีแต่ขี้ดิน ขี้ดินที่ผมคุกไว้นั่นละเอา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  นี่ อื้อ <laughs> นี่ ย่านบอย่านผมบออื้ออื้อเอาเอา เอาเอออื้อ เอาหูพึ่งแล้ว
เพื่อนท่าตั้งท่า
อ่า จ้องแล้ว จ้องพ่อเปา
ไปเนาะวันนี้
เอาเลยจัดการเลย
เอาไปเนาะวันนี้
เอาเลยไล่พ่อเปาเลยเอา ไล่บ่ บ่ไล่ บ่ไล่กับบ่ไล่เด้อครับเออนั่นเห็นบ่อื้อศูนย์แล้ว ศูนย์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  อื้ออื้อ เครียดแล้วเครียดแล้ว <laughs>
นอนลงนอนลง
นอนกันลูกนอนลงนอนเร็วคนเก่งเร็วอ่ะลูกหลานคนโตเก่งเออว่ามันคนโตเก่งโตเก่ง
นอนลง
<coughs>
เมืองหนาไม่ได้
หน้าเมาเมาอื้อ
เฮ้ย นอนวะ
อื้อ อื้อบน บนบักยางแห้งเลยเขียดหลายบนแห้ง <laughs> อื้อ
พูด
อื้อ
นี่อย่างเที่ยงยังเนี่ย
อื้อ นานอื้อ ขั้นครับขั้น ขั้นครับขั้นเลย
ตุ้มดัก แค่ตัวแตกอะ
<laughs> เออ มวนแห้งมวนแห้งอืออืออือ ว้าย เอ้ย สั่งไส้กับบ่ได้จักเทียเด้อแม่แม่ เอฟ ซี ไส้เขายังบ่ทันได้มีมาให้เลยรถเจ้าของรถเขาบอกว่าเดี๋ยว ถ้ามีจะเอามาให้นะคะ
คุณเบิ่งขามันเริ่มเพลียแล้ว
นั่น นั่น นั่น
เบิ่ง
อือ อืม
เออ
โอ้โหอือ
ดีดเนาะ
อือ
สร้างยิ่งถึงน้ำแล้วดีดเลยบัดนี้
ดีดเลยผมดีดเลย ดีดเลยแน่ ดีดดีด <laughs> อือเอาเอา
ตัวไผตัวมันเด้องาน
เอาตัวไข่ตัว <laughs> เอา เอา ก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ ให้แม่หางดีแล้วก็ช่องพายมิ่งมงคลของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ